สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวโฉมพามาหาอยากหากินจ้าแมงกุดจี่ผู้ใดเคยหา กุดจี่อยู่นำขี้งัว กุดจี่ขี้งัวขี้ควาย ของแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่กุดจี่หมุม กุดจี่หมุมจ้าตัวน้อยๆ เขาจังเอิ้นกุดจี่หวาย นี่แหละของแซ่บอีสาน แซ่บนำขี้งัวนี่แหละนี่เอาเข้าไปแช่ก่อนให้มันคายขี้ก่อน วันนี้มากับลูกชายจ้ามาอยู่ทุ่งนา มาหาอยากหากิน
ติ้ง แม่ตัวนี้เอานะบ่ มันเป็นแมงคามแต่ว่ามันยังเป็นตัว อ่อนอยู่
อ่นดูดิ อ่นดีอยู่ ขั้นแรกเราก็เสียเสียเอาขี้มันออกก่อน จุ่มเขาเจ้ามาไต่กลางคืนเขาเจ้า ไต่ฮอนฮอนเอาขี้มันเลย นี่จ้ะ
แม่ตัวนี้มันหนอนปีนี่ มันจะตัวด้วย
โอ้สับ หัวอยู่พุ่น เดี๋ยว บ่มีผู้ถือกล่องให้ พี่หมวกว่าใส่เดี๋ยวพี่ กุดจี่จ้า กุดจี่จ้ะกุดจี่เนี่ยกุดจี่หมุม เอ้ยกุดจี่หวายอันนี้กุดจี่หวายจ้ะ กุดจี่หวาย แซ่บแท้เด้นี่ จี่หวายจ้ะ ผู้ใดที่เป็น คนอีสานนะจ้ะก็จะรู้จัก มาขวยกุดจี่จ้ะมาขวยกุดจี่ ตะกี้นี่แล่นญาติกันได้แต่กองขี้วัวขี้ควาย ต้องเป็นกองขี้ควายเนาะยังค่อยกองไง เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วขี้ควาย อันนี้หนูก็ กลนมาหลายควายแล้วนะจ้ะแต่ว่ามันควายน้อยๆอันควายนี่ควายใหญ่ กะสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะแต่ว่าขากล้องบ่ได้เอามา ขั้นแรกเขาก็เอาขี้มันออกก่อนจ้า เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ามีแต่ไปไต่เอาจ้าเขาเจ้าบ่มาขุดดอก เขาเจ้าไต่เอา ไต่ยามมื้อแลงมันจะได้หลาย นี่จ้าอยู่ทุ่งนาเด้นี่ มาหาขุด มาคูหาขุดกุดจีผู้เดียวจ้ะ วันนี้ชวนลูกชายมาลูกชายบ่มา ผู้ใดเห็นกุดจีพี่น้อง นี่ตัวน้อยๆนะกุดจีหวาย จีหวายตัวบ่ใหญ่จ้ะ เดี๋ยวขอเวลาขุดกันด้วยจ้ะ กำลังสิมุดลงที่ดินมาดูนะ นี่ละจ้าอีสาน บ้านนอกเฮา อาหารบ้านนอกอาสาอาหารอีสานจ้ะ ขัวกุดจี ก่อนจะขัวก็ล้างดีๆก่อนจ้ะ เอาใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง บ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนเด้อจ้ะ ได้อีกแล้วจ้าตัวหนึ่งจ้า แมงกุดจีเนาะจ้า เดี๋ยวบ่เห็นซับจ่อย จีวายจ้ะ นี่จ้าอีกตัวหนึ่ง อันนี้มากอะสวยแล้วนะจ้ะ จุ่มกระเจ้ามาไต่ยามมือแดงกระเจ้าที่ได้หลายจ้ะ เจ้ามาไต่ เดี๋ยว ขอขุดได้หลายๆก่อนจ้ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะจ้ะ พี่พี่นี่จ้า กุดจี่ที่เราไปขุดนะจ้า ได้มาแล้วเอามาล้างทำความสะอาด เอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วจ้าตัวใหญ่ ตัวนี้น้อยบ่ต้องเอาออกนะจ้า กุดจี่หมุมบ่ต้องเอาออก เพราะว่าเขาบ่มีขี้ นี่จ้า ผู้ใดเคยกินจ้า ยังบ่ทันได้คั่วเด้อจ้า แต่ว่าล้างสะอาด ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะไปนั่ง ไปนั่งตากแดดคั่ว ไปนั่งตากแดดคั่ว น่ากินบ่จ้า แมงกุดจี่ กุดจี่ กุดจี่ คนอีสานบ้านเราจะรู้จักกันเนาะจ้า ผู้ใดอนามัยก็บ่ได้กิน <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในขี้ควาย ขี้งัวจ้า ของแซ่บจ้ะ ของแซ่บ ของแซ่บอีสาน บอกเลยว่าแซ่บสุดๆ ถ้ามักคลิปหาอยู่หากิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า อยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังเกี่ยวกับการหากินบ้านบ้านอีสานเราก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า